นี่เราเป็นรุ่นที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่พ่อหนูก็ยังมาอยู่นะพี่ หนูลวกไม่ทัน แต่เขาก็ยังมาช่วยอยู่ค่ะ
กินตั้งแต่สมัยพ่อเราอะเนาะ
ใช่ แต่แกก็ออกมาค่ะ
อ๋อ นี่นะครับว่า ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตำนานของ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับ
อ่ะของพี่จะเหลือหมี่น้ำหมี่แห้ง เดี๋ยวของแววรอแป๊บนึงนะ
หม้อน้ำซุปเนี่ยเยอะมาก
อันนี้ชุดหมี่น้ำหมี่แห้ง
เดี๋ยวนี้พร้อมขายได้กี่โมงนะ
พร้อมขายเวลาเนี่ยแหละค่ะพี่ประมาณ
สี่โมงอะเนาะ
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
ค่ะ
ประมาณกี่ทุ่มหมดอ่ะ
ประมาณเที่ยงคืนค่ะ ดึกอยู่หนูขายดึกอยู่
โอ้
เร็ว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  ใส่ห่อของพี่มีหมี่เกี๊ยวยำสั่งได้เลยนะคะพี่
เอาบะหมี่ต้มยำหนึ่งถุงค่ะ
ค่ะ
นั่งเรียงครับ
ค่ะหมี่เกี๊ยวยำชุดแรกหมี่น้ำหมี่หมี่แห้งสองเจ้าละห่อ ของแววหมดยางชุดเก่าอ่ะ แล้วของพี่เหลืออีกบิน แล้วก็ ของพี่มีหมี่ยำห่อเดียวเนาะที่สั่งหนูเมื่อกี้พี่พูดสั่งพี่ไว้พี่จำไม่ได้ หมี่เกี๊ยวยำแถบแววนะเนี่ยชุดแรก ของพี่เหลือหมี่แห้งหนึ่งหมี่เกี๊ยวน้ำปูหมูสองบินนี้ แล้วก็หมี่แห้งสองอันนี้เจ้าละห่อแถบแววเหมือนกันพี่อุ้มน้องแววรู้ไหมอ่ะ หมี่เกี๊ยวน้ำปูหมูสองหมี่แห้งปกติหนึ่งชุดแรก
วันหนึ่งนี่ใช้บะหมี่ประมาณ
ประมาณ สามสิบโลค่ะพี่
สามสิบโล โอ้โห
ใช้เกี๊ยวสิบโล
พอพอจะคร่าวๆชามได้ไหม
เอาเข้าชามเหรอคะ
เราไม่เคยนับเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เยอะมากนะครับ บะหมี่สามสิบโล
ใช่ค่ะไอของบนตู้นี่ชุดแรกนะพี่หนูจะมีอีกชุดหนึ่งถ้าชุดแรกหมดจะมีขึ้นอีกชุดหนึ่งอันนี้คือชุดแรกที่โชว์บนตู้
อืม
มีเกี๊ยวน้ำปูหมูสองสองเอ่อสองติ๊กนอกนี่คู่กับหมี่แห้ง
ที่นี่ก็จะมีทั้งบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ แนะนำให้ทานเป็นต้มยำนะครับ ต้มยำที่นี่จะเป็น signature เลย แป๊บเดียวเราก็รับช่วงมาหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะพี่พ่อหนูหนูขายมาเกือบ เออถ้ารวมพ่อหนูด้วยเกือบสามสิบปีเหมือนกันนะคะ
ครับ
นานอยู่ พ่อหนูขายยี่สิบห้าปีแล้ว
ใครจะจะชิมความอร่อยก็แนะนำเลยนะครับ สี่โมงครึ่งขายได้แล้วแล้วขายทุกวันเลยเนาะ
ขายทุกวันใช่ค่ะพี่ขายทุกวัน เดี๋ยวมียำหนึ่งห่อชุดแรกพี่เค ไม่ใช่พี่เขามาถ่ายเองพี่พ่อหนูไม่ได้บอกเขา มียำพิเศษเออมียำธรรมดาก่อนชุดแรกพี่ผู้หญิงเขาอยู่ฝั่งโน้นพี่เค แล้วก็มาหมี่เกี๊ยวน้ำปูหมูแดงพิเศษอีกห่อหนึ่ง มียำพี่ผู้หญิงแถบโน้นน่ะนะเอ๋ อันนี้คือหมี่เกี๊ยวน้ำปูหมูแดงพิเศษ ชุดแรกหนูหมดแล้วนะหนูทำบิลหลังแล้วนะ
นี่นะครับหมูกรอบ
ที่สั่งหมี่ต้มยำนะคะ
ดูปริมาณลูกค้าครับ กากหมูเนี่ยจะมีขนาดสิบบาทกับยี่สิบบาทนะครับเลือกได้ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับกับร้านบะหมี่หมูแดงที่ขายดิบขายดีมา เป็นเวลา ร่วมเกือบสามสิบปีเห็นจะได้แล้วนะครับกับร้านชุนฮั้วบะหมี่เกี๊ยว เดี๋ยววันนี้ผมสั่งไปแล้วเป็นบะหมี่ต้มยำเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หน้าตาบะหมี่ต้มยำของที่นี่จะเป็นยังไง บะหมี่ต้มยำนะครับที่นี่ก็จะให้เป็นหมูแดง นี่ มีลูกชิ้น กากหมูเนี่ยที่เด็ดเลย ก็จะมีเกี๊ยวกรอบนะครับ หมูกรอบนี่ อืม รสชาติอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มาที่นี่แนะนำให้ชิมก่อนนะครับ ต้มยำที่นี่จะออก เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ กรอบ หมูแดง เกี๊ยว เน้นๆกันเลยทีเดียว สุดยอดอ่ะ อืม มันกรอบกรอบมาก เกี๊ยวกรอบ ถ้าอยากทานกากหมูเพิ่มที่ร้านก็มีขายนะครับ
นี่ลูกไปไหน มานี่ ลุกก่อนเร็วเร็วหายาเร็วหายาเร็วอุ้ยตัวเล็ก
<laughs> อร่อยหรือไม่อร่อยก็ เชิญชมครับ สองชามนะครับ แล้วก็กลับบ้านด้วย ทั้งหมดสามถุงก็ร้อยยี่สิบบาท เอากับถุงละสี่สิบบาทเนาะ